นะครับนักเรียนเราก็มาดูข้อ 8 กันต่อ โจทย์บอกว่า 14y กำลัง2ลบ 5y ลบ39 เหมือนเดิมเลยครูก็จะให้พจน์แรกเป็นหน้า กลางและหลัง แยกตัวประกอบพหุนามเป็น2วงเล็บ มันก็จะได้เป็น4ตำแหน่งเหมือนเดิม คือหน้าหลังกับหน้าหลัง ขั้นตอนแรกเลยเช็คเลยหน้าคูณหน้าต้องได้หน้า อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 14y กำลังสอง ก็ได้เป็น 1y คูณกับ 14y ก็ได้ 14y กำลังสอง 2y 7y ก็ได้ 14y กำลังสอง ลบ 1y ลบ 14y ก็ได้ 14y กำลังสองถูกต้องไหมพอลบคูณลบเป็นบวก ลบ 2y คูณกับลบ 7y ก็ได้ 14y กำลังสอง ทีนี้ครูเลือก คู่แรกเลย 1y กับ 14y ลองดูว่าจะถูกไม่ถูก 1y 14y ใส่ไว้ ต่อมาเช็คด้านหลังหลังคูณหลังต้องได้ หลัง ต้องได้หลัง ซึ่งหลังคือหลังของโจทย์คือลบ39เลขอะไรบ้างล่ะคูณกันแล้วได้ลบ39ก็จะมี ขีดไว้ก่อน ลบ1คูณกับ39ก็ได้ลบ39 1กับลบ39ได้ไหม ได้ บวกคูณลบก็ได้ลบ39ต่อไปลบ3คูณ13ก็ได้ลบ39หรือ3คูณกับลบ13ก็ได้ลบ39ทีนี้ครูก็เลือกตัวแรกไปใส่เหมือนกัน ลบ1กับ39ก่อน เวลาใส่ก็ต้องใส่เครื่องหมายมันไปด้วยเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายของการเช็คคืออะไร ไกลคูณใกล้รวมกับ ไกลคูณไกลต้องได้กลางอ่ะ ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่ ลบ 14y ไกลคูณไกล ได้เท่าไหร่ 39y 2ตัวนี้รวมกัน ได้เป็นลบ14บวกกับ39เหลือ10 25y มันใช่กลางที่เราต้องการไหม กลางที่เราต้องการคืออะไรลบ 5y แสดงว่าตัวเลขที่เราเลือกมาใส่เนี่ย มันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเปลี่ยน ทีนี้การเปลี่ยน ก็ได้2แบบก็คือเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าจะเปลี่ยนชุดไปเลยเปลี่ยนเลขไปเลย ทีนี้ครูขอลองเปลี่ยนตำแหน่งก่อน ลองเปลี่ยนตำแหน่งด้านหลัง เมื่อกี้เราเขียนลบ1ไว้ด้านหน้าเอา39ไว้ด้านหลังเราเขียนบวก39ไว้ด้านหน้าบ้าง ลบ1ไว้ด้านหลัง เราลองดูซิว่ามันจะถูกไหม แต่ถ้านักเรียนคาดการได้นักเรียนก็จะมองเห็นแล้ว ว่าถ้าเลขคูณกันเนี่ยมันก็เป็นหลักร้อยเลยเนาะ มันก็ไม่น่าจะถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา เราลองเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งคือเปลี่ยน อะไร เปลี่ยนชุดเลขมันเลย เมื่อกี้เราเอาลบ1กับ39เราลองเปลี่ยนเป็นลบ3กับ13บ้าง เพราะว่า1กับ39เนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เลขที่ใกล้เคียงกับลบ5ที่เราต้องการเนาะ ครูก็มาใส่ ลบ3กับบวก13มาดูกันว่ามันจะถูกไหม ขั้นตอนเช็คก็คือใกล้คูณใกล้3คูณ 14y ได้เป็น ลบเท่าไหร่ 42y ใช่ไหม3 4 12ใส่2ทด1 3 3อ่ะ ไกลคูณไกล 1y คูณ13ก็ได้เป็นบวก 13y รวมกัน ได้อะไร ลบ42บวกกับ13ก็เหลือ19เท่าไหร่29 29ไหมเอ่ย 29y มันไม่ใช่พจน์กลางที่เราต้องการอยู่ดี มันก็ยังไม่ใกล้เคียงเลย ที่เราต้องการคือลบ5งั้นครูเปลี่ยนเลย เปลี่ยนชุดบ้างเปลี่ยนชุดยังไง ไอตัวหลังเนี่ยครูไม่เปลี่ยนแล้วครูขอลองเปลี่ยนเลขชุดแรกบ้าง จากลบ 1y กับ 14y ครูเปลี่ยน เอาเป็นชุดนี้บ้าง 2y กับ 7y บ้างได้ดูซิว่ามันจะได้ไหม 2y กับ 7y เช็คขั้นตอนที่ 3 ก็คือใกล้คูณใกล้ ลบ3คูณ7ได้เป็นลบ 21y ไกลคูณไกล2คูณ23โทษที2คูณ13ได้เป็น 26y รวมกันได้เท่าไหร่ บวก 5y ใกล้เคียง เพราะว่า เราต้องการลบ เนาะ เราต้องการลบ แต่อันนี้เราคิดออกมาได้เป็นบวก มันจะผิดตรงไหน อาจจะเป็นตัวเลขเดี๋ยวลองดู ตัวเลขด้านหลัง เครื่องหมาย เราลองสลับเครื่องหมาย มันอาจจะไม่ใช่ลบ3กับ13มันอาจจะเป็นอะไรได้อีกแบบหนึ่ง มันอาจจะเป็น บวก3แทนแต่13ติดลบ งั้นครูก็จะมาแก้ไขตรงนี้ ก็ได้เป็น บวก3กับ ลบ13อันนี้ไม่น่าพลาดและเพราะเมื่อกี้เราคิดได้บวก5อันนี้ก็น่าจะได้ลบ3 7 21 y ไกลคูณไกล2คูณลบ13ได้เป็นลบ 26y รวมกัน ได้เป็น ลบ 5y นี่ได้แล้วใกล้คูณใกล้รวมกับไกลคูณไกลได้ กลาง แสดงว่าเราแยกตัวประกอบพหุนามเป็น2วงเล็บเนี่ย สีดำด้านบนเนี่ยได้ถูกต้องแล้ว นี่ก็เลยเป็นคำตอบของข้อที่ 8นักเรียนลองดูนะครับ ทีนี้ข้อ 9 ทำยังไง ข้อ 9 ครูจะแนะ วิธีนิดหนึ่ง โดยปกติแล้วเราจะเห็นหน้าตาคุ้นเนี่ยก็คือด้านบนน่ะ ตัวแปรมันกำลังสองอยู่ข้างหน้าตลอดเลย เราก็ไม่ต้องงง เราก็แค่ สลับพจน์ได้โดยเอาเครื่องหมายด้านหน้ามันไปด้วยนะ อย่าลืม ก็คือ บวก 4x กำลังสองเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง เราเอามาเขียนใหม่ก่อน กลายเป็น 4x กำลังสองให้มันอยู่ด้านหน้า เครื่องหมายบวกด้านหน้า หรือไม่จำเป็นต้องเขียนเครื่องหมายบวกก็ได้ ต่อไปต่อด้วยพจน์ก็คือลบ 28x แล้วนักเรียนดูหน้าพจน์หน้าสุด 49 เป็นบวกหรือลบ ไม่มีเครื่องหมายแบบนี้คือ บวก เห็นไหม หน้าตามันก็คุ้นชินกับที่เรา แยกตัวประกอบพหุนามก่อนหน้านี้มาแล้ว เราก็ใช้หลักการเดิมในการแยกตัวประกอบข้อนี้นะครับ